สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ คุณในสายตาคนอื่น versus คุณในใจตัวเอง ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเนาะ King of Air นะคะ Oh my god Queen Queen of Air กินในของความรักขึ้นมาเล็กน้อย ไม่เล็กน้อยแล้วเนาะเยอะเลย มีความแบบขึ้นไพ่คู่ขึ้นมา Five of Air นะคะ วันนี้พี่ไพ่ก็ดุดันอีกรอบหนึ่ง My God Nine of Fire นะ โอเค Three of Water โอเคอ๋อ Wheel of Fortune ดีงาม ขอดูใบปิดท้ายหน่อย Three of Fire อืม ในสายตาคนอื่นก่อนแล้วกันเนาะ ในสายตาคนอื่นเนี่ย <laughs> ถึงขั้นกับหยุดคิดนานเลย หยุดคิดเพราะว่าอย่างหนึ่งเรามองว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องชีวิตคู่นะ หรือมีทีม support เป็นของตัวเองที่ดีมากๆ คุณมีคู่ของคุณในชีวิตเนี่ย มี partner มีคู่ที่ดี คู่ในที่นี้เนี่ย อาจจะไม่ใช่คู่แบบสามีภรรยาอย่างเดียวนะคะ เป็น partner ทางธุรกิจก็ได้เนาะ หรือบางคนอาจจะมีคู่เป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้นะ แล้วแต่บุญกุศลทำกับสิ่งใดมา แต่ใดๆก็ตาม ชีวิตของคุณไม่โดดเดี่ยวนะ ได้รับการ support ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี เขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่ฉลาด มีสติปัญญาเหนือชาวบ้าน มีมากกว่าชาวบ้าน เป็นคนที่เก่ง เก่งในการจัดการในทุกๆเรื่องของชีวิต น่าจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากๆคนหนึ่ง ระดับเลเวลไหนมากของแต่ละคนมากน้อยไม่เป็นไรนะ แต่อันเนี้ยในสายตาคนอื่นเขารู้สึกว่าแบบเจ๋งมากๆอะคนเนี้ยเก่งมากๆ อยากเป็นแบบนี้ คุณอาจจะเป็นไอดอลให้ใครบางคน อาจจะเป็น inspiration เป็น เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครสักคนในชีวิต เป็นผู้นำ หรืออาจจะเป็น the แบก <laughs> มีความเป็น the แบก เป็นคนที่รับจบ เป็นคนที่รับ take care ดูแลทุกเรื่อง ทุกสิ่งทุกอย่างทุกอัน เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ สูงมากๆ สูงมากกว่าชาวบ้านเขา มาตรฐานในการใช้ชีวิตก็สูงกว่าคนอื่น มีความทะเยอทะยาน หน้าที่การงานก็จะไปได้ดี กว่าที่ตัวคุณคิด วงเล็บกว่าตัวที่คุณคิดนะ คือเหมือนกับว่าคุณ คุณอาจจะนอยนิดนึงอะ ด้วยความที่ standard สูงใช่ปะ เห็นคนอื่นเก่งกว่าตลอดเวลา แต่คนอื่นมองคุณแบบ ฮะ เขาคือได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ จากคุณเขาก็คงดีใจแล้วอะ น่าจะเป็นคนที่มีงานมากกว่าหนึ่งชิ้น อาจจะแบบมีทั้ง passive income แล้วก็มีงานหลัก เป็นของตัวเอง มันมี เหมือนมีรายได้หลายช่องทาง หรือมากไปกว่านั้น ก็จะมักได้รับการช่วยเหลือหรือสนับสนุน จากเจ้านายก็ได้ ลูกค้าก็ได้ คือมีคนที่พร้อม support คุณด้วยอะ คุณก็หางานเก่งนะ หาเงินเก่ง หางานให้ตัวเองนี่เก่งจริงๆ มองตรงไหนเนี่ย หยิบจับอะไรเห็นนะ ตรงนั้นตรงนี้เนี่ยทำอะไรได้ ความสามารถเยอะ ปรับตัว เปลี่ยนแปลงตัวเองเข้ากับทุกยุคทุกสมัย ยุคสมัยช่วงนี้ก็จะเป็น เอ ไอ ใช่ไหม คนก็จะตาม เอ ไอ ได้ทัน คือเขาทำอะไรก็จะไม่ค่อยตก ไม่ค่อยตกเทรนอะ อาจจะไม่ได้แบบนำโด่ง แต่ก็จะไม่ตกเทรนนะ รักในการเรียนรู้มากๆ จริงๆไทยคุณคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยสนเรื่องคู่ครองนะ คู่ครองเนี่ยเหมือนจะไม่ใช่สิ่งจำเป็นในชีวิต งานมาก่อนเงินในบัญชีนะมาก่อน รักงานรักเงิน รักที่จะดูแลคนในครอบครัว ไม่ค่อยได้สนใจความเป็นอยู่ของตัวเอง ก็มีบ้างนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณมีโอกาสจัดเต็มนี่คนต้องเหลียวมองนะ อืม เวลาแต่งตัวขึ้นมาเนี่ย ออร่าออกนะจ๊ะ ออร่าของคนมีความสามารถอะออก เหมือนคือแบบ มองเห็น มองแวบๆก็รู้ว่าคนนี้มีของอะ มีของดีอยู่ในตัวนะ ไม่ใช่เอ่อเรื่อง dark dark นะคะ แต่แบบรู้ว่าแบบผู้หญิงคนนี้เก่ง ดูลักษณะ ดูโงเ่เฮงมันได้อะ คนทำงานเก่ง คนทำอะไรจริงจัง เป็นคนที่แบบ เวลาคนมองเรา อยากเป็นแบบนี้บ้างอะอยากอยากเป็นให้ได้เหมือนคุณบ้าง เราก็จะอยากมากๆที่จะแบบ ด้วยความที่คุณทำงานเยอะเนาะก็อาจจะแบบมีรายได้ประมาณนึงหรืออย่างน้อยก็ไม่ค่อยเป็นคนที่ ขัดสนอะไรหรอก เดี๋ยวหาทางแก้ปัญหา จนได้คือถ้าธุรกิจของคุณมันยังไม่นิ่งอะ แต่ มองก็รู้ว่าถ้า เกมยาวๆอ่ะคุณชนะ เกมนี้อย่างแน่นอน มันมีการวางแผนอะไรบางอย่างมาเป็นอย่างดีแล้วความพยายามอ่ะมันอัดแน่นอยู่ตรงนั้นไปหมด ผู้คนจะเห็นคุณอ่ะ เห็นคุณทำอยู่สม่ำเสมอ เป็นคนที่ในสายตาคนอื่นคุณเป็น คุณเป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่นะเขายอมให้คุณนำด้วยซ้ำยอมแล้วก็ถ้าคุณเป็นผู้นำใครอ่ะใครๆก็จะเชื่อฟัง ยอมรับฟังแต่โดยดี อาจจะ เถียง มีการโต้เถียงบ้างแต่คุณก็จะสยบ คำโต้เถียงเหล่านั้นได้ด้วยวิธีของคุณนะเป็นคนที่เอาอยู่อ่ะมีลูกน้องหรือว่า ทำอะไรก็ตามแต่ในชีวิตอ่ะ คือเลือกเส้นทางใดๆก็ตามในชีวิตน่ะ ไม่ใช่เลือกเพราะรู้ว่ามันสบายนะ แต่เลือกเพราะรู้ว่า ถ้า ความพยายามยังอยู่ความสำเร็จก็ไม่ไกล มันจะเป็นมันจะเป็นอะไรแบบนั้น แล้วก็เป็นคนที่คนอื่นนะเวลาเขามองคุณเขาจะรู้สึกว่าคุณชิลจังเลยคุณชิลจนบางทีเหมือนเขาไม่รู้ว่าบางทีคุณชิล บนปัญหาอะไรนะ มีปัญหาหนักหน่วงมากแต่คนอื่นเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยรับรู้หรือดูไม่ออกเลย ดูไม่ออกเลยไม่รู้เลยว่าคุณกำลัง ผจญเผชิญกับ สิ่งใดอยู่ สายตาแววตาท่าทางก็ ก็ดูใกล้เคียงก็คงไม่พูดว่าเหมือนเดิม คือคุณพยายามรักษาบรรยากาศอะ ตัวเองจะเป็นทุกข์จะเจอวิกฤตอะไรในชีวิตก็ยิ้มสู้อืมใช้คำนี้น่าจะได้ยิ้มสู้ ยอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะ ผ่าน อุปสรรคในชีวิตของตัวเองไปให้ได้ เขาเห็นแต่ความเลิศเลอ perfect ของคุณนะ คือแบบ ถ้า เป็นคนโสดก็ใครก็อยากได้มาเป็นแฟนอะโหทรงนี้แบบ ที่หนึ่ง number one เก่งทุกอย่างเก่งทุกเรื่องอะอยู่ด้วยแล้วรับรองชีวิตชีวิตไปรอดชีวิตรุ่งเป็นคู่บุญคู่บารมีเป็นคนที่ เข้าไปแล้วเสริมส่งเสริม ชีวิตของเขาได้อย่างแท้จริง เขาไม่ต้องมานั่งลำบากหยุมหัวตัวเองแก้ไขปัญหาคุณนี่แบบ เหมือนเสกได้เลยอะ ชีวิตจะจัดแจงอะไรเนี่ย เก่ง เก่งแล้วพูดจริงทำจริงด้วยนะ ไม่ได้ดีแต่พูดไม่ใช่คนขี้โม้แล้วก็ไม่ใช่คนที่เอาแต่ชี้นิ้วสั่งคนอื่นเป็นคนที่แบบลุยมากๆลุย เวลาเจออะไรที่แย่ก็ไปต่อได้อีก มันน่าทึ่งตรงนี้แหละ กลับมาที่คุณนิดนึง <laughs> คุณน่ะบางทีเหมือนเหมือน อ่าอย่างเรื่องงานเงี้ยได้ตำแหน่งดีๆมาได้เงินเดือนดีๆคุณจะรู้สึกว่าเอ้ยโชคดีหรือเปล่า แต่มันเป็น มันมันไม่ใช่แค่ เป็นความโชคดีหรือลัคกี้อ่ะมันมาจาก การที่คุณตั้งใจ ตั้งใจจน ทำงานจนเขาเห็นผลงานแล้วคุณก็จะได้รับสิ่งดีๆในชีวิต หรือแม้กระทั่งใครสักคนเลือกคุณไปเป็นคู่ชีวิตอะเขาก็จะต้องเห็นบางอย่างในตัวคุณคือแบบไม่ได้เป็น random เนาะไม่ได้เป็นแบบสุ่ม สุ่มเลือกอะเออลองเอามาเลือกดูซิ คือเขาต้องมองผ่านสายตาของเขามาแล้วว่า คุณสมบัติในตัวคุณนั้นมีอะไรบ้างจริงๆเขาต่างหากที่เขารู้สึกว่าโชคดี แต่คุณอะนึกว่า นึกว่าตัวเอง ไม่ได้มีอะไรมากแต่ในสายตาคนอื่นนะคุณมีอะไรมากมายกว่าที่ที่ที่คุณรู้สึก คุณรู้สึกกับตัวเองอะน้อยกว่าที่คนอื่นเขาเขารู้สึก คุณไม่ค่อยให้เครดิตตัวเองเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ชื่นชมไม่ค่อยได้รีแลกซ์เนาะ ก็อาจจะมีเรื่องปัญหาอะไรใดๆในชีวิตต้องจัดการเยอะก็เลย ก็เลย ยัง อืม เรารู้สึกเหมือนคุณคุณยัง ยังไปต่อได้อีกอะยังไปต่อได้เรื่อยๆรู้สึกมันมันไปได้มากกว่านี้มันก็เลยรู้สึกว่าอืมยังไม่ต้องฉลองก็ได้มั้ง แต่เอาเข้าจริงๆแล้วอะถ้ามองย้อนกลับไปอะ เรามองจนถึงตรงเนี้ย คุณโคตรเก่งเลยนะคุณผ่านอะไรมาในชีวิตมาเยอะมากผ่านในเรื่องเรื่องบางเรื่องที่คนอื่น แม้แต่คิดก็สยองขวัญนะ คุณผ่านมาได้ยังไงเนี่ย ให้เขาไปเป็นคุณนะไม่มีใครอยากเป็นเลยสักคนนะคืออยากเป็นในในแง่ที่คุณประสบความสำเร็จแต่เมื่อไหร่ที่คุณต้องไปเผชิญไปตกระกำลำบากอะ ไม่มีใครอยาก อยากแทนที่คุณเลยอะอืมมันมันดูมันดูเยอะเกินไปมันดูไม่น่าจะไหว ไม่รู้ว่าคุณไหวได้ยังไง บางทีคุณอาจจะไม่แน่ใจในตัวเองด้วยซ้ำว่าผ่านมาได้ได้ยังไงแต่จริงๆก็คือความสามารถของคุณนั่นแหละ ความดีที่คุณได้ทำ ทุกทุกการลงมือทุกการตัดสินใจ คุณดูเหมือนคนที่แบบสู้ชีวิตชนิดที่แบบ ไม่มีแม้แต่เวลาจะมาสงสารตัวเองอะอืม มันต้องไปต่อ มันต้องทำต่อ จบ step นี้แล้วไปตรงนั้นต่อ ชีวิตมันต้อง move on ไปเรื่อยๆเนาะ ก็หาความสุข หาความสุขมันในความทุกข์นี่แหละ อืม ความสุขจริงๆอยู่ตรงไหนยังไม่รู้นะ ก็ตอนนี้เจอความทุกข์อยู่ก็อยู่กับมันตรงนี้นี่แหละ อยู่ได้นะคะ อยู่ได้แล้วอยู่ได้ดีด้วย อืม มีปัญหาอะไรก็พร้อมสู้พร้อมพร้อมชน ชิลแล้วด้วยซ้ำนะ มาไกลมากขนาดเนี้ย คุณมาไกลจนคุณชิลกับปัญหาไปแล้วอะ เจอกันบ่อยจนแบบ เออ เจอกันอีกแล้วว่าไง เจอจนเหมือนจับจุดได้อะ เหมือนจับจุดชีวิตได้แล้วว่า เจอวิกฤตเนี่ยจะพลิกให้เป็นโอกาสยังไง เจอละ เจอวิธีการในแบบของคุณละ หรือคอนเน็กได้กับจักรวาลแล้วแบบ อ๋อ โอเค ไม่ต้องกังวลใจอีกต่อไปแล้วนะ อะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย คุณรับ คุณรับไหวแน่นอน แล้วเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดมาเพื่อคุณ ชัดๆเลย ไม่ได้เกิดมาเพื่อกลั่นแกล้งหรือลงโทษ แต่มาเพื่อเตรียมตัวเตรียมการอะไรบางอย่างให้กับคุณ คุณก็เลยโอเค ยอมรับ ยอมรับชีวิต แล้วก็ชิลกับมันได้ แล้วก็มีความสุขกับมันได้ เป็นคนที่บางทีบางครั้งแม้แต่ความทุกข์ก็ยังต้องยอมใจคุณเนาะ เพราะแบบ อืม เหมือนถ้าความทุกข์เข้ามาแล้วอยากทำให้คุณเป็นทุกข์เขาจะผิดหวังมากๆ เขาจะต้องแบบ <laughs> เดินงงออกไป เอ้า คนนี้ไม่เล่นด้วยเลย ไม่สนุกเลย ไม่อยู่กับคุณดีกว่า ไปอยู่ที่อื่นดีกว่า อยู่ตรงนี้แล้วไม่ dark เลย อุตส่าห์ทำให้ dark ยังจุดให้สว่างซะอีก ไปดีกว่า หน่อย <laughs> ชิลได้ ชิลได้ happy แต่เดชะบุญใดๆนะ เหมือนกับชีวิตของคุณรอบล้อมไปด้วยสิ่งที่ดี แล้วคุณก็เห็นมันซะด้วย ขนาดปัญหายังเห็นว่าเป็นโอกาสเลย อืม ฉะนั้นคุณก็จะได้พบสิ่งที่ดีงาม เหมือนกับดวงตาของคุณที่มองเห็นสิ่งที่ดีงามอยู่รอบตัวคุณอยู่เสมอ คุณก็จะได้รับสิ่งนั้น ในขณะที่คนอื่นแบบ ถอนหายใจเลย อืม คือ คือดีแต่อยากได้ แต่ถ้าไม่ลงมือทำมันก็จะไม่ได้เด้อ <laughs> ของบางอย่างดูอยู่เฉยๆ มัน มันไม่ได้เนาะ เหมือนปลูกต้นไม้อะ แบบเล็งให้เมล็ดมันตกมันไม่ได้เด้อ <laughs> มันต้องแบบปลูกใช่ไหม หย่อนเมล็ด กบดิน พรวนดิน ถอนวัชพืช รดน้ำ นู่นนี่นั่น คุณน่ะมีสูตรสำเร็จในการใช้ชีวิตแล้ว ใช้ชีวิตจนโชคโชน เข้าใจ มีความสุข ปังในแบบที่ที่มนุษย์คนหนึ่งทำได้อะอืม เรามองว่าอย่างนี้นะ แล้วเราคิดว่ามันก็จะดีขึ้นด้วย อืมโชคชะตามันจะดี ดีขึ้นไปอีก ไอ้ที่ว่าดีแล้วมันก็จะดีขึ้นไปอีก คนอื่นก็จะยิ่งมองเห็นคุณมีความสุขมากไปอีก เราคิดว่าก็อาจจะเป็นข้อดี เพราะวันหนึ่งมันก็อาจจะมีใครสักคนมองมาที่คุณแล้วรู้สึกว่า แล้วเราต้องทำยังไง เออ มันจะเกิดการ action คือจากที่แบบมองแล้วอยากได้แล้วไม่ลงมือทำเนี่ย มันไม่มีผลใช่ปะ แต่ถ้าคุณแบบไปชี้ไปถึงจุดที่มัน top form มากๆอะ peak peak อะ เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะชักชวนให้คนอื่นอยากทำตาม ก็เป็นข้อดีที่ได้มาโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรนะ คุณก็ใช้ชีวิตของคุณปกติไปเฉยๆนี่แหละ เป็นบุญกุศลที่ เอฟ ซี ที่แอบมองแอบส่องคุณมาโดยตลอดอะ เขาได้รับสิ่งที่ดีงามไปด้วยนะคะ ประมาณนี้เนาะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบายค่ะ